สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะฮะ Cherry's Hub Stone กาญจนบุรีลานกางเต็นท์นะครับ สวยงามมากมายนะฮะ อยู่ใกล้กับ ต้นจามจุรียักษ์นะฮะ พวกเราทุกคนน่าจะรู้จักนะฮะ เวลาเราเข้ามาปุ๊บ ตรงนั้นจะเป็นทางเข้ามาใช่ไหมฮะ เราจะเจอจุดแรกก็คือลานกางเต็นท์กว้างเลย ตรงนี้เป็น campground อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้กลางคืนเราก็สามารถที่จะนั่งเล่นได้นะครับ แล้วก็ทุกจุดเนี่ยมันก็จะมีปลั๊กไฟใช่ไหมครับ มีปลั๊กไฟแล้วก็มีสายยางก๊อกน้ำบริการนะครับ แล้วก็เข้ามาเนี่ยมันจะมีรถเข็นไหมฮะ รถเข็นเราก็สามารถใส่ของเอาไว้เข็นไปที่เต็นท์ของเรา นะครับ สวยงามนะฮะ กว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้านต้นไม้ร่มรื่นเลย เห็นไหม แล้วก็ด้านหลังนู้นนะ มันก็จะเป็นลานหญ้า ก็จะมีลานหญ้า ลงไปอีกก็จะเป็นลานที่ติดกับแม่น้ำ ซึ่งก็มี เรือคายักนะฮะ เราก็สามารถพายเรือคายักกับลูกๆได้ฟรีนะครับ ห้องน้ำจะมี สามจุดหนึ่ง นะครับ สอง นะครับ แล้วก็ สาม นะครับ เจ้าของใจดีมากนะฮะ พี่เชอรี่นะฮะ มีอุปกรณ์ให้เช่านะครับ มีพัดลมอะไรต่างๆ ก็ลองคุยดูนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนู้น มันก็จะเป็น ที่เด็กเล่นใช่ไหมฮะ แล้วก็ มีแคนทีนเล็กๆตรงนู้น เราสามารถที่จะซื้อน้ำกินน้ำอะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็ไปลงไปพายคายักนะครับ สวยงามสะอาดร่มรื่นเรียบร้อยดีนะครับ Cherry's Hub Stone กาญจนบุรีนะครับ พี่แคสพาไป